สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ
ผมชานมครับ
วันนี้นะครับพวกเราสองคนจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับไวนิลรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Audio Technica นะครับซึ่งเป็นรุ่นระดับ Mid-End ทั้ง สอง เครื่องที่ตรงหน้าพวกผมนี้นั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยรุ่น แอล พี สาม เอ็กซ์ บี ที แล้วก็รุ่น LPW ห้าสิบ บี ที ครับ
อ่าซึ่ง Audio-Technica เนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักจากสินค้าจำพวกหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ แต่อันที่จริงเนี่ย Audio-Technica เนี่ยก็มีสินค้าจำพวกเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วย
อ่า
และสินค้าที่ถือเป็นอุปกรณ์ที่ทาง Audio-Technica เชี่ยวชาญมากที่สุดเนี่ยก็คือหัวเข็มนะครับเพราะว่าผลิตมาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ดังจะเห็นได้จากผู้ผลิตเครื่องเล่นแผ่นเสียงหลายยี่ห้อเนี่ยก็มีการนำหัวเข็มของ Audio-Technica เนี่ยไปใช้งาน ขณะเดียวกัน Audio-Technica เนี่ยก็รับจ้างผลิตหัวเข็มให้กับผู้ผลิตอีกหลากหลายแบรนด์ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูประวัติความเป็นมาของ Audio-Technica กันก่อนครับ Audio-Technica ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็จริงนะครับ แต่ต้นกำเนิดเนี่ยเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลย ก่อตั้งโดยคุณฮิเดโอะ มัตสึชิตะในปี หนึ่งเก้าหกสอง หากนับถึงปัจจุบันเนี่ยก็ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว จุดเริ่มต้นที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณฮิเดโอะเนี่ยก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยมาจากความประทับใจจากการได้ฟังอุปกรณ์ที่ถ่ายทอดเสียงเพลงในสมัยนั้น อย่างเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั่นเอง และก็อยากจะส่งต่อความประทับใจนี้ให้กับคนอื่น ก็เลยมีความคิดริเริ่มที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เครื่องเล่นแผ่นเสียงเป็นอุปกรณ์ที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อย่างแพร่หลายครับ สิ่งที่เขาทำเลยเริ่มจากการผลิตอุปกรณ์ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็คือหัวเข็มนั่นเอง ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์ที่มีความละเอียดอ่อนมากที่สุดนะครับ เนื่องจากปลายหัวเข็มรวมถึงกลไกต่างๆภายในเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมากๆ แต่ในความยากก็เป็นข้อดีนะฮะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเทคโนโลยีการผลิตยังไม่ทันสมัยมากนัก คนที่ทำได้ดีก็ยังมีไม่มาก แต่เขาก็ทำได้สำเร็จนะครับ ถึงขนาดที่ค่ายเพลงดังในยุคนั้นอย่าง Columbia Records เนี่ยออเดอร์ไปใช้ถึงร้อยชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งช่วยให้คุณฮิเดโอะเนี่ยมีทุนไปต่อยอดพัฒนาผลิตหัวเข็มรุ่นอื่นๆ ไปจนถึงออกแบบ tone arm ที่ใช้งานร่วมกันอีกหลายรุ่น หลังจากนั้นก็ได้ร่วมมือกับ เอ็น เอช เค Technology Center นะครับในการพัฒนาหัวเข็มยุคใหม่ ขยับขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศทั้งอเมริกา ยุโรป เอเชีย จนได้มีการผลิตเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบสำเร็จทั้งเครื่องไปจนถึงหูฟัง และก็ไมโครโฟนตามมาอีกหลายรุ่นอย่างที่เราได้เห็นกันครับ ซึ่งความตั้งใจแรกเริ่มของคุณฮิเดโอะที่อยากให้คนเข้าถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงคุณภาพดีอย่างแพร่หลายเนี่ย Audio-Technica ก็ยังคงยึดมั่นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ตามสโลแกนที่ว่า High Quality Sound for Everyone ซึ่งนอกจากพัฒนาและผลิตหัวเข็มใหม่ๆ รวมถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงหลากหลายรุ่นออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องแล้ว ราคาก็ยังคงเอื้อมถึงได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ดังจะเห็นได้จากเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบ Standalone รุ่นเริ่มต้นของ Audio-Technica เนี่ยกำเงินไปประมาณ หกพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ
อันนี้ก็ถือว่า Audio Technica เนี่ยมีประวัติยาวนานแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ
ครับ
แอล พี สาม เอ็กซ์ บี ที รุ่นนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับเขาก็จะทำการแยกเป็นชิ้นต่างๆมาให้นะครับเราจะต้องไปทำการประกอบเอง ซึ่งจริงๆแล้วการติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแนบลิงก์นะครับของการติดตั้งเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นนี้เนี่ยจากทาง Audio Technica ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มีมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับพร้อมมีการติดตั้ง tone arm อลูมิเนียมมาจากโรงงานมาให้ มีอลูมิเนียม platter ข้างล่างจะมียางสายพานคล้องอยู่นะครับ มีฝาครอบกันฝุ่น บานพับฝาครอบ แผ่นรองใยสังเคราะห์รองแผ่นเสียงนะครับ Head Shell พร้อมหัวเข็มนะครับ Audio Technica เอ ที วี เอ็ม เก้าห้า ซี ตุ้มถ่วงน้ำหนัก มีอะแดปเตอร์สำหรับใช้งานร่วมกับแผ่น เจ็ด นิ้ว มีอะแดปเตอร์ ดี ซี ไฟ สิบสอง โวลต์ มีสาย phono cable นะครับ ขนาดความยาว หนึ่ง เมตร และก็มีคู่มือการใช้งานครับ มาดูที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ นั่นคือสีขาวแล้วก็สีดำที่ได้มารีวิวตัวนี้ครับ โดยตัวเครื่องของเขานะครับจะใช้เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ เป็นแบบผิวด้านนะครับที่ให้ผิวสัมผัสที่ดี มีการทำขอบตัวเครื่องนะครับที่มีความโค้งมนนะครับให้ดูสวยเท่ทันสมัยนะ มีโลโก้ Audio Technica ที่บริเวณด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีปุ่มการเชื่อมต่อบลูทูธ มีที่สำหรับไว้วางเก็บนะครับอะแดปเตอร์สำหรับใช้งานร่วมกับแผ่น เจ็ด นิ้ว สำหรับช่องเชื่อมต่อด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ไฟ ดี ซี in มีช่อง Audio Output นะครับที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ด้วยว่าจะให้ใช้งานเป็นแบบ Line Out หรือว่าเลือกเป็น Phono Out สำหรับใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Phono ภายนอกก็ได้ครับ และที่สำคัญก็จะมีช่องสำหรับเชื่อมต่อกับสาย ground มาให้ด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นนี้นะครับก็คือเขารองรับการใช้งานในแบบ Full Automatic นะครับหรือว่าทำงานทั้งหมดเนี่ยแบบอัตโนมัติเลยนะ โดยที่ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะรองรับการใช้งานร่วมกับแผ่นเสียงนะครับทั้งไซส์ สิบสอง นิ้วแล้วก็แผ่น เจ็ด นิ้ว โดยถ้าเกิดเราใช้งานร่วมกับแผ่น สิบสอง นิ้วทั่วไปเนี่ยเราก็เลื่อนสวิตช์นะครับมาที่ สิบสอง นิ้ว หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเลือกความเร็วที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ซึ่งวิธีการดูส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้ดูที่หน้าปกของที่แผ่นนั้นๆนะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่าความเร็วเท่าไหร่ แต่ว่าแผ่น สิบสอง นิ้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ความเร็ว สามสิบสาม นะครับ ซึ่งให้เราดูที่ปุ่มของเขานะครับว่าปุ่มเลือกความเร็วเนี่ยจะต้องทำการยื่นออกมาเพื่อเป็นความเร็ว สามสิบสาม นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดปุ่ม start ที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการเล่นแผ่นเนี่ยตั้งแต่ track เพลงแรกนะครับยันจบให้แบบอัตโนมัติ แล้วพอจบแผ่นเนี่ยก็จะทำการยกหัวเข็มนะครับกลับไปเก็บให้แบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ และสำหรับการใช้งานร่วมกับแผ่น เจ็ด นิ้วนะครับก็ให้เราเนี่ยสับสวิตช์ไปที่แผ่น เจ็ด นิ้ว และหลังจากนั้นเนี่ยให้เราดูที่ปุ่มความเร็วนะครับ จะต้องเป็นการกดจึ๊กเข้ามาหนึ่งขยักนะครับ เพื่อเป็นความเร็ว สี่สิบห้า สำหรับการใช้งานร่วมกับแผ่น เจ็ด นิ้วครับ และถ้าเกิดใครที่อยากจะหยุดกลางทางหรือกลางแผ่นนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม stop ที่ด้านหน้าของตัวเครื่อง เท่านี้เนี่ยตัวเครื่องก็จะทำการยกหัวเข็มมาเก็บให้แบบอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับการใช้งานแบบ manual นะครับเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่เรายกคันโยกขึ้นเนี่ยเราเลื่อนไปที่บริเวณเพลงที่เราต้องการนะครับจากนั้นยกคันโยกลงเนี่ยก็จะเป็นการเลือกเพลงที่เราต้องการได้แล้วครับ และเมื่อเล่นจนจบนะครับก็จะยกหัวเข็มกลับไปคืนเช่นเดียวกันครับ
ทีนี้มาดูรุ่น แอล พี ดับเบิลยู ห้าสิบ บี ที กันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นสูงกว่านะ มาดูกันว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเขามีอะไรกันมาบ้าง ก็เช่นเดียวกับรุ่นเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเขาจะแยกชิ้นมานะ เราจะต้องมาประกอบเอาเองนะครับ ซึ่งจะมีอุปกรณ์คือแท่นเครื่องเล่นแผ่นเสียง มีมอเตอร์ติดตั้งอยู่ข้างใน พร้อมกับ tone arm คาร์บอนไฟเบอร์ มีอลูมิเนียม platter ข้างล่างเนี่ยก็จะมียางสายพานคล้องอยู่ครับ ถัดมาจะเป็นฝาครอบกันฝุ่น แผ่นยางรองแผ่นเสียง บานพับฝาครอบ Head Shell พร้อมกับหัวเข็ม Audio-Technica รุ่น เอ ที วี เอ็ม เก้าห้า อี บี เค ตุ้มถ่วงน้ำหนัก อะแดปเตอร์สำหรับแผ่น เจ็ด นิ้ว ดี ซี อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ และก็สาย phono แบบ อาร์ ซี เอ ความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร และสุดท้ายก็คือเอกสารคู่มือการใช้งานครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับก็จะเห็นความแตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้นี้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาเนี่ยถือว่าพรีเมียมมากๆนะครับ
อืมใช่ครับสวยมากเลยรุ่นนี้
เริ่มจากตัวแท่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น เอ็ม ดี เอฟ หนา สามสิบ มิลลิเมตรนะ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะมีความหนาแน่นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการป้องกันแรงสั่นสะเทือนเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่านะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือผิวเนี่ยก็จะเป็นลายไม้นะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นลายไม้ที่เรียกว่า rosewood นะครับ มันจะเป็นไม้ที่ออกแดงๆนิดนึงอ่ะ
อืม
อ่า ก็คือดูสวยงามคลาสสิกมากนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีขายางรองรับ สี่ จุดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้นี้ก็คือมันจะมีการขลิบโลหะสีเงินๆนะ เออ ก็จะดูสวยงามกว่ารุ่นเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีการสกรีนโลโก้ Audio-Technica นะครับ ออกสีเงินๆนะ ดูสวยเก๋ดีครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของก้าน tone arm รุ่นนี้วัสดุเขาจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งดูหรูหรามากนะครับ ในส่วนของแผ่นรองแผ่นเสียงรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นยางหนานะ คือจะต่างจากรุ่นเมื่อกี้นี้ที่เป็นใยสังเคราะห์
อ่าใช่
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นแผ่นยางหรือว่าใยสังเคราะห์เนี่ยมันจะมีข้อดีนะ คืออย่างแรกเนี่ยก็คือมันจะช่วยให้การยึดเกาะแผ่นเสียงกับตัว platter เนี่ยมาทำได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์สำคัญเลยเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติว่าถ้าผมไม่ได้ลองแผ่นยางนะ จะเห็นว่าเสียง platter โลหะเนี่ยมันจะออกก้องๆใช่ไหมแล้วพอผมวางแผ่นยางลงไป
อ่าครับเสียงอย่างกับเคาะระฆังเลยนะฮะ
อ่า จะเห็นว่าเสียงมันจะแน่นขึ้นเพราะว่ามันจะช่วยลดทอนเสียงก้องสะท้อนของตัว
อืม
platter โลหะลงนะครับ
ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแผ่นใยสังเคราะห์หรือว่าแผ่นยางเนี่ยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นแบบ
อ่า
แผ่นใยสังเคราะห์ของรุ่นนี้บ้าง คือหน้าที่มันจริงมันเหมือนกันแหละ อ่าเสียงมันจะต่างกันนิดนึงแต่ว่า มันสามารถลดเสียงก้องสะท้อนได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ
ครับนี่ความรู้ใหม่เลยนะ
อ่าคือจริงๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นใยสังเคราะห์หรือว่าแผ่นยางเนี่ย มันยังมีวัสดุอื่นๆให้เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับอนาคตถ้าใครอยากจะแบบลองเล่นลองปรับจูนอันนี้อาจจะซื้อเป็นวัสดุที่มันเป็นไม้คอร์กหรือไม่ก็อาจจะเป็นอะคริลิกมาลองดูก็ได้อ่ามันก็จะทำให้คุณภาพเสียงเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าต้องมั่นใจว่าความหนาของวัสดุที่เอามาลองเนี่ยมันจะต้องเป็นความหนาที่เท่ากันนะครับ รุ่นนี้ก็จะรองรับบลูทูธเช่นเดียวกันนะครับโดยปุ่มที่ใช้สำหรับการ pairing บลูทูธเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณฐานของ tone arm นะครับ และที่บริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องต่อเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้นี้นะก็คือในส่วนของ อาร์ ซี เอ out เนี่ยรุ่นนี้จะสามารถปรับสวิตช์ให้เป็นแบบ Line out หรือจะเป็นแบบ Phono out ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาไม่มีในรุ่นเมื่อกี้นี้นะก็คือข้างๆกับช่องต่อ ดี ซี adapter เนี่ยเขาจะมีสวิตช์เปิดปิดด้วยเพราะฉะนั้นก่อนการใช้งานเนี่ยให้มั่นใจว่าเรากดเปิดสวิตช์ก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเครื่องมันก็จะเปิดไม่ติดนะครับ มีอีกหนึ่งจุดข้อสังเกตนะครับที่เป็นความแตกต่างของรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะก็คือถ้าสังเกตบริเวณปลายหัวเข็มเนี่ยจะเห็นว่าสีมันต่างกันนะ จริงๆไอ้สีเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าจุดความแตกต่างจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ลักษณะของปลายหัวเข็มนะครับ ถ้าสังเกตในรุ่นเล็กซึ่งเป็นหัวเข็มรุ่น วี เอ็ม เก้าห้า ซี เนี่ยปลายหัวเข็มเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบทรงกรวยนะแต่ในส่วนของรุ่นใหญ่ วี เอ็ม เก้าห้า อี เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณปลายหัวเข็มด้านข้างเนี่ยจะมีการปาดมุมเล็กน้อยนะครับถามว่าแล้วข้อดีมันคืออะไรลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันช่วยให้การเก็บรายละเอียดของร่องแผ่นเสียงของหัวเข็มเนี่ยมันทำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นคุณภาพเสียงก็เลยดีขึ้นนั่นเองครับ จริงๆแล้วนอกจากสองรุ่นนี้เนี่ย มันยังมีหัวเข็มในซีรีส์ วี เอ็ม เก้าห้า ให้สามารถอัปเกรดได้อีก สี่ถึงห้า step นะครับซึ่งแน่นอนว่าระดับราคาเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปตามคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ข้อดีของการที่ใช้ซีรีส์หัวเข็มเดียวกันเนี่ยก็คือการอัปเกรดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะปลายหัวเข็มได้คือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหัวเข็มทั้งหัวนะข้อดีก็คือราคามันจะถูกกว่าแล้วที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนเฉพาะปลายเนี่ยมันจะลดขั้นตอนที่ยุ่งยากอย่างการปรับตั้งองศาหัวเข็มต่างๆที่เป็นกระบวนการที่เราจำเป็นที่ต้องทำกรณีที่เราจะต้องเปลี่ยนหัวเข็มทั้งหัวนะออกไปได้เพราะฉะนั้นนอกจากความสะดวกแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงก็ดีขึ้นราคาที่จะต้องจ่ายก็ถูกลงด้วยครับ รูปแบบการใช้งานรุ่นนี้ก็แตกต่างชัดเจนจากรุ่นเมื่อกี้นี้นะครับคือรุ่นเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบ Full Automatic นะอ่าในขณะที่รุ่นนี้จะเป็น Full Manual นะครับคือเราจะต้องดำเนินการทุกอย่างด้วยตนเองทุกขั้นตอนอ่าแต่ต้องบอกก่อนว่า สำหรับใครที่คุ้นเคยกับการใช้งานเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาก่อนเนี่ยรูปแบบ Manual นี่แหละถือว่ามีเสถียรภาพที่สุดแล้วซึ่งจริงๆแล้วขั้นตอนการใช้งานเนี่ยมันก็ simple มากๆนะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยสิ่งที่เราจะต้องปรับมีแค่จุดเดียวก็คือ speed ของมอเตอร์แค่นั้นเองครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับได้ทั้ง สามสิบสาม แล้วก็ สี่สิบห้า รอบ การใช้งานเนี่ยก็คือสมมติว่าถ้าเราจะเล่นแผ่น สิบสอง นิ้วความเร็ว สามสิบสาม เนี่ยเราก็แค่หมุนไปที่ตำแหน่ง สามสิบสาม นะ พอมอเตอร์หมุนปุ๊บเราก็ดันก้าน tone arm ขึ้น เสร็จแล้วก็เลื่อนหัวเข็มไปยังตำแหน่งของเพลงที่เราจะฟัง แล้วก็ดันก้านหัวเข็มลงเพียงเท่านี้แล้วก็สามารถฟังเพลงที่เราต้องการได้แล้วครับ กรณีที่เล่นแผ่นจบแน่นอนว่าเราก็จะต้องยกหัวเข็มขึ้นมาเก็บเองนะ เพราะว่าระบบแบบแมนนวลเนี่ยเราจะต้องดำเนินการทุกอย่างด้วยตนเองครับ ซึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้ดูสะดวกสบายนะครับ มีขั้นตอนอะไรต่างๆที่เราจะต้องทำเนี่ยต้องต้องถือว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเล่นแผ่นเสียงนะ
ใช่ครับ
ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็โหยหาอะไรแบบนี้นะ
<laughs> เรียกว่าคลาสสิกนะครับ
ครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงของ Audio Technica ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นก็คือรองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธด้วยนะครับ ซึ่งจะรองรับ codec ถึง aptX เลย เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ความสามารถพิเศษตรงนี้เนี่ยทำให้มันเพิ่มอรรถประโยชน์นะ กรณีที่เราอยากจะฟังแบบส่วนตัวไม่อยากรบกวนคนอื่นนะ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธได้ หรือแม้แต่ใครที่มีการใช้งานลำโพงบลูทูธที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีคนใช้กันเยอะแหละปัจจุบันนี้นะ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธตามห้องต่างๆได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ คือที่ตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเขาจะมีปุ่มสำหรับ pairing อุปกรณ์อยู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดโหมดค้นหาที่อุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อก่อน อย่างเช่นกรณีถ้าเราจะเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธอ่าเราก็จะต้องเปิดโหมดจับคู่ลำโพงบลูทูธก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กดปุ่มบลูทูธที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงค้างไว้ ไฟสถานะเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์กระพริบนะครับ เมื่อทั้งคู่จับคู่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยไฟสถานะที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็จะเป็นการติดค้าง เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว แต่มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ กรณีที่ภายในบ้านเนี่ยมันมีอุปกรณ์บลูทูธหลายชิ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปิดอุปกรณ์อื่นที่ไม่ได้ใช้งานก่อนนะ แล้วก็เปิดเฉพาะกับอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อเท่านั้นนะครับ เพื่อที่ว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะทำได้ง่ายนั่นเองครับ
หลังจากทำความรู้จักกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงทั้งสองรุ่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาพูดในเรื่องของเสียงกันบ้างดีกว่านะครับโดยในรุ่น แอล พี สาม เอ็กซ์ บี ที เนี่ยก็ขอทำการจับคู่กับลำโพง Audio Engine เอ สอง Plus ครับ
ในขณะที่รุ่น แอล พี ดับเบิลยู ห้าศูนย์ บี ที เนี่ยจะจับคู่กับลำโพง Audio Engine รุ่น เอช ดี สาม ครับ เหตุผลที่ว่าทำไมเราเอาเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นนี้จับคู่กับลำโพงคู่นี้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้แทนนำเข้าเนี่ยเขากำลังจัดโปรโมชั่นจัดเซตคู่ลำโพงกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงราคาพิเศษอยู่ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่พิเศษมากจริงๆนะอยากให้ติดตามท้ายคลิปนะครับรวมถึงลำโพงทั้งสองคู่นี้เนี่ยก็ยังมีดีไซน์ที่เข้าคู่กันกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะแล้วก็ยังมีฟีเจอร์และฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่ถือว่าเข้าคู่กันเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย
อืม
Line In หรือว่าจะใช้งานผ่านบลูทูธก็ได้นะครับทั้งตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงและตัวลำโพงเนี่ยก็รองรับบลูทูธ aptX ทั้งคู่เลยเรียกว่าส่งสัญญาณไร้สายได้แบบว่าเต็มที่ไม่มีตกหล่นเลยนะครับ
สำหรับคุณภาพเสียงจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันครับ
I got you. I, I don't wanna go on merry-go-round. I, I, because I got you all around.
Is this feeling just my dreaming? We would never end. Let me take you away to cities you have never go. ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เรา แสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ โต้คลื่นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำกัน
อยากพิชิตขึ้นไปปักธงองศาพาฉันแทบละลาย ใกล้เธอแล้วมันโดนดูดดึงเข้าไปทุกที ให้หัวใจคนเหน็บหนาวลืมเรื่องเศร้าเงียบเหงาอะไรที่มี เพราะว่านาทีนี้มีเพียงเธอเท่านั้นที่ร้อนแรงกว่า
Tell me what you really like. Baby, I could take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step.
Carrie came back. She never liked the city life. I said, maybe if we give it time. No point making out that we're only friends. No going there again.
I got you. I, I don't wanna go on merry-go-round. I, I, because I got you all around.
Is this feeling just my dreaming? We would never end. Let me take you away to cities you have never go. โอ้มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้ หรือเพราะมีเธอข้างกัน ตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดง หรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แคร์ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากล้นนอ
อยากพิชิตขึ้นไปปักธงองศาพาฉันแทบละลาย ใกล้เธอแล้วมันโดนดูดดึงเข้าไปทุกที ให้หัวใจคนเหน็บหนาวลืมเรื่องเศร้าเงียบเหงาอะไรที่มี เพราะว่านาทีนี้มีเพียงเธอเท่านั้นที่ร้อนแรงกว่า
I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming.
I feel it coming, babe.
Carrie came back. She never liked the city life. I said, maybe if we give it time. No point making out that we're only friends. No going there again.
ก็ถือว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียง Audio Technica ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบจริงจังขึ้นมาในระดับหนึ่งนะเพราะว่าในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆและคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยเขาเลือกใช้นะครับชิ้นส่วนต่างๆที่มีคุณภาพขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวโดยเฉพาะในรุ่นนะครับ แอล พี สาม เอ็กซ์ บี ที รุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นความสะดวกสบายนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยใช้งานในรูปแบบ Full Automatic เลยนั่นเอง
ในขณะที่ แอล พี ดับเบิลยู ห้าศูนย์ บี ที นะครับ รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เน้นความสะดวกสบายนะ แต่ว่าจะเหมาะสำหรับใครที่โฟกัสในเรื่องของคุณภาพเสียงเป็นหลักนะครับ การใช้งานในแบบ manual เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนะ ผมเชื่อว่าใครที่คุ้นเคยกับการเล่นแผ่นเสียงมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ ในส่วนของคุณภาพอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาเนี่ยอันนี้ผมถือว่ามันตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการที่จะเน้นคุณภาพเสียงเป็นหลักนะ แล้วก็กรณีที่เราต้องการจะอัปเกรดคุณภาพเสียงเพิ่มเติมในอนาคตเนี่ยโดยพื้นฐานอุปกรณ์ที่ดีเนี่ยมันจะช่วยขยายขีดความสามารถให้เราได้คุณภาพเสียงที่เต็มที่มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ มันจึงเพิ่มความคุ้มค่าให้กับรุ่นนี้ได้แบบยาวๆเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่ต้องการดูสเปคเปรียบเทียบคุณสมบัตินะครับ ทั้งในเรื่องของเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็ลำโพงเนี่ยสามารถดูได้จากตารางดังนี้ได้เลยครับ สำหรับราคาของเครื่องเล่นแผ่นเสียงเดี่ยวๆนะครับ รุ่น แอล พี สาม เอ็กซ์ บี ที เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และถ้าเป็นรุ่น แอล พี ดับเบิลยู ห้าศูนย์ บี ที จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ
สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับจับคู่ระหว่างเครื่องเล่นแผ่นเสียง แอล พี สาม เอ็กซ์ บี ที กับลำโพง Audio Engine เอ สอง Plus จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และในรุ่นจับคู่ระหว่าง แอล พี ดับเบิลยู ห้าศูนย์ บี ที กับลำโพง Audio Engine เอช ดี สี่ จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อตามลิงก์ที่แนบไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ
มีหนึ่งอุปกรณ์ที่อยากจะแนะนำให้คนเล่นแผ่นเสียงมีติดบ้านกันไว้นะครับ ก็คือแปรงทำความสะอาดแผ่นเสียง โดย Audio-Technica เนี่ยเขาก็มีจำหน่ายนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ถามว่าเราใช้แปรงอย่างอื่นหรือผ้าในการทำความสะอาดแผ่นเสียงได้ไหม จริงๆแล้วไม่แนะนำนะครับ เพราะว่านอกจากมันอาจจะไม่สามารถเอาฝุ่นออกจากร่องได้แล้วเนี่ยเผลอๆมันอาจจะเป็นการเพิ่มไฟฟ้าสถิตลงบนแผ่นเสียงด้วยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะจะดีกว่าแนะนำว่าให้ไปหามาใช้งานติดบ้านกันเอาไว้ครับ
และถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ